Si Optimus Prime! Puking inang yan, Optimus Prime. Tang
เราสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องLEEDOBUKนะครับ ไม่เจอกันนานเป็นไงบ้างคิดถึงผมไหมก็ต้องบอกก่อนนะครับผมตลอด เกือบ1เดือนแล้วเปล่าวะ เกือบ1เดือนแล้วที่ไม่ได้ลงคลิปบ้าเลยแทบไม่ได้ทำอะไรเลยเกี่ยวกับช่องนะครับผมวันนี้เว้ยกลับมาแล้วเว้ยกับการรีวิวอีกแล้วนะครับผมแล้ววันนี้ก็คือผมไปเจอของสะสมชิ้นหนึ่งมาเว้ย ก็คือชิ้นนี้ครับผม นี่เลยจวกหน้าเขาให้ก็จือผมไปก็จือทุยก็คือนะครับผมไปเจอ Optimus Prime โอ้ย มานะครับผมก็คืออันนี้นะฮะจะเป็น งาน Optimus นะครับเป็นงานของBaiwei นะฮะเป็นงานจีนนั่นเองนะฮะ นี่อันนี้จะเป็นกล่องคร่าวๆของมันนะครับคือไอ้ตัวเนี้ยผมไปลอง search ในตัวของ Lazada มานะเว้ยหรือว่าในพวกแอปพลิเคชันต่างๆเนาะราคามันค่อนข้างสูงเลยนะผมราคา ถ้าในแอปเนาะจะอยู่ที่700กว่าบาทแต่ว่าอันนี้ผมได้มาในราคา450บาทนะถือว่าคุ้มค่ามากเลยและผมไม่แน่ใจเว้ยว่าไอ้อันเนี้ย มันมีกล่องอื่นหรือเปล่าเพราะที่ผมเห็นใน shelf ของเขาจะมีตัวของ Bumblebee ตัวของ Sentinel แค่3กับแล้วก็ตัว Optimus แค่นั้น Optimus Prime มานะครับผมเมื่อไม่นานมานี้มันยังเป็นกระแสอยู่เนาะเพราะว่าเพิ่งมีหนังใหม่ของเขาออกถูกไหมใครได้ไปดูมาบ้างผม ไม่ได้ดูอ่ะไอ้ที่มันเป็นอะไร Light of Beat ใช่ไหม Beat of White ไม่รู้จักโอเคครับผม อันนี้ผมยังไม่ได้แกะนะอันนี้ผมเพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยเว้ยเนื้อยังสดอยู่เลยดังนั้นนะครับ เราจะมาเปิดดูไปด้วยกันนะฮะว่า Optimus Prime มันจะมีอะไรให้เราอันนี้บ้างมา โอ้ย Optimus Prime มาหลังจากแกะออกมาแล้วนะครับผมตัวของ Optimus Prime ก็อุ้ยอยู่ไกลเกิน ไกลเกิน เอ้ย นะฮะนี่ มา ค่อนข้างสวยนะเอาจริงๆเพราะว่าผมไม่เคยเห็นตัวแบรนด์นี้ใน ประเทศเชียงรายเท่าไหร่ โชคดีมากเลยที่แบบว่าเจอพอดีผมอะคือตอนแรกอะตั้งใจจะเก็บไอตัว Optimus ของภาค The Last Knight อะไอตัวที่มันเป็น160 บาทมั้งตัวที่ถือดาบอะผมตั้งใจจะซื้อตัวนั้นด้วยแต่ จู่ๆทางร้านเขาก็เหมือนแบบว่าเอาของใหม่อะมาลง ผมก็ไม่นึกไม่ฝันว่าอุ๊ยมันจะมี ก็เลยแบบว่าเอา ซื้อ Optimus มาเลยแล้วกันไหนๆก็จะเอา Optimus อยู่แล้วตัวนั้นมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผมก็เลยแบบว่า อ่ะเอา Optimus ตัวนี้ก็ได้วายวาย โอเละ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  Optimus Prime อุกอีอุกอีอักอีอักอัก Move on ไม่ได้จริงๆกับไอ้มีมนั้นอะโอเคนะครับผมมาอันนี้จะเป็นตัวของ Optimus Prime นะฮะ ว้าวค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับตัวเนี้ยผมว่าค่อนข้างสวยเลย มาไม่รู้เชื่ออะไรเกี่ยวกับมันเลย มานะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูรอบๆดูเหมือนตัวนี้นะฮะจะเป็น Optimus ที่มาจากภาค 1-2 เนาะ ยังเป็น Optimus ที่แบบว่าของป๋าเบอยู่เลยป๋าไมเคิลเบย์ แล้วคือผมอยากบอกว่าตัวของ Optimus นี่นะฮะตัวค่อนข้างใหญ่แบบใหญ่เท่เลย ดูสิ ตัวบักเอกเลยนะเว้ยและของแถมนะฮะผมจะมีตัวของ สารพัดใบมีดของเขาเนาะจะมีแบบนี่ part ใสที่แถมมาให้เราก็จะเป็นตัวของใบมีดนะฮะจะมีแบบที่เอาติดตรงแขนแล้วก็เป็นแบบถือนะฮะและยังไม่พอนี่สำหรับตัว Optimus ของงานนี้จะมีการแถมหน้ากากที่เป็นแบบว่า หุบหน้ามาให้แล้วตัวของ Bumblebee ก็มีเหมือนกันนะฮะตัวของ Bumblebee มันจะเป็นตัวของหน้ากากลงมาเลย ซึ่งเท่นะจริงๆแล้วก็จะมีในส่วนตรงนี้ผมไม่รู้ว่าอันเนี้ย มันคือติดตรงไหนเนาะ ก็ช่างมันก่อนแล้วกันมา เดี๋ยวผมตอนแรกอะที่ซื้อมาผมก็นึกว่ามันจะเป็นแบบว่า figure อะไรแบบนี้เฉยๆไม่นึกว่ามันจะเป็น แบบว่า แปลงเป็นรถได้เนาะจริงๆจะมีอีกอันนึงที่ผมไปเจอมาในร้านก็คือเป็นแบบว่ายังไงอะ เป็นแบบราคาสูงกว่านี้นะผมมันจะอยู่ที่1,200กว่าบาทเนี่ยแต่ว่ามันจะเป็นร่างเจ็ตไฟเนาะร่างที่มันแบบว่ามีเครื่องบินติดมาด้วยไอพ่นอะไรพวกนี้ เอ๊ะทำไมกูใส่นี่ไม่ได้วะหรือว่าอ๋อผิด สิปึกคัก นี่นะครับผมถ้าติดอาวุธก็จะเป็นแบบนี้ เท่นะค่อนข้างเท่เลย ค่อนข้างเท่เลยอันนี้ ขอโพสท่าสวยๆก่อน มา ต่อนะครับผมทีนี้นะฮะ อาวุธของมันจะมีอยู่ก็คือเป็นแค่ตัวของใบดาบเท่านั้นอ่ะมันแอบเสียดายเหมือนกันที่แบบว่าไม่ได้แถมปืนมาให้แต่ว่าจะเหมือนที่ผมบอกเนาะจะมีอีกชุดหนึ่งก็คือชุด 1,200 กว่าอันนั้นแถมปืนมาให้แถมตัวใหญ่มากมันแถมไอตัวของคอนเทนเนอร์ของภาค3มาให้อ่ะ โคตรเท่เลยอันนั้นน่ะแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อเพราะว่าผมมีงบถึงแค่400ดังนั้นนะครับผมใครที่อยากดูผมรีวิวอันนั้นเนาะก็ฝากกด Subscribe ให้มันถึงแบบ 1,000 หรือไม่ก็ donate มาก็ได้นะครับผม ถ้าถึง 1,200 เดี๋ยวเราไปทำแน่ๆมาตอนนี้ได้แค่ตัวของ Optimus Prime อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกันดีกว่านะฮะมาทีนี้นะครับผมนอกจากที่แบบว่าตัวของ Optimus Prime นะฮะจะมีฟังก์ชันที่เป็นหุ่นยนต์เนาะทีนี้เราก็จะมาทำเป็นรถทำเป็นรถกันทีนี้แหละมึงกลายเป็น Optimus Prime อุ๊ยอุ๊ย ตาย มานะครับผม นี่จะมีคู่มือแถมมาให้ด้วยเจ๋งอะ มาจริงมันก็ควรมีแหละมาทีนี้ต้องยังไงอะไรยังไง เพราะว่าเหมือนที่ผมบอกนะฮะว่าผมซื้อมาสดๆร้อนๆร้อนๆเลย มา Optimus Prime โอ้ ผมรู้สึกว่ารายละเอียดของอันนี้มันค่อนข้างแบบเยอะนะเยอะแบบเยอะมากอะ จริงๆเยอะซะจนผมแบบคือผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยแบบว่าชินกับอะไรที่รายละเอียดเยอะขนาดเนี้ย กลัวหักกลัวมันหักจังเลย เอาไอชิ้นเล็กนี่ลง ชิ้นนี้ ง้างออก หลีติใช่เหรอวะ นะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมนะฮะที่แบบว่าใช่เหรอวะใช่ถูกปะวะ <laughs> กูทำถูกปะเนี่ยมันจะหักไหมเนี่ย คือ หลังจากใช้เวลาไปเกือบ30นาที นี่กูได้ตัวเชี่ยอะไรมาวะเนี่ย โอ้ยงม 7-8 นาที 5-6 ไม่งมมา2ชั่วโมงแล้วครับผมแม่งเพิ่งแปลงร่างเป็นรถได้ คือ อยากจะบอกว่า โห ไอตัวเนี้ย ถึงราคามันจะแบบว่าไม่ได้สูงอะไรมากเนาะแต่ผมไม่แนะนำให้แบบว่าเอาไปให้ลูกหลานเล่นจริงๆมันแปลงร่างยากแปลงร่างยากมากเลยสำหรับคนที่เพิ่งซื้ออ่ะ มันแปลงร่างยากแบบ ยากแบบยากโคตรๆเลยอะพวกคุณ เห็นปะ ไหนพวกนี้ใส่ตรงไหนนี่ ไปช่างมันก่อน นะฮะอันนี้คือแปลงร่างเป็นรถแล้ว จริงๆอ่ะตรงเนี้ยผมติดใจมากเลยผมไม่แน่ใจมันอยู่ข้างนอกหรือข้างในแต่พอเอามาประกอบดีๆกลายเป็นเอ้ามันอยู่ข้างในได้ คือไอหุ่นรุ่นนี้อ่ะผมเปิดดูใน YouTube เพื่อแบบว่าเอามาเป็นเคสเนาะเพื่อแบบว่ามันแปลงร่างยังไงเพราะว่าตัวของ ไอคู่มือของมันอ่ะคือมั่วมากเลย <laughs> มันมั่วสุดๆไปเลยเว้ยก็เลยแบบว่าอ้าว เชี่ย เชี่ยแล้ว ทีนี้กูจะทำไงวะเนี่ย ปวดหัวมากเลยพวกคุณอย่าไอ้ด้านหลังเนี่ยผมจะบอกให้ฟังนี่เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยดูดิมันแค่นี้มันก็กอกแกกกอกแกกแล้วอะ งอ เปิดให้ดู โอ้ เปิดไม่ได้ ติดโน่นติดนี่ อึบเป็นของที่แบบว่าเราต้องเบามือกับมันสุดๆเลยอะไม่งั้นมันหักได้แน่ๆเนี่ย ไอเนี่ย คือ มันควรจะพับเข้าไปได้ไม่ใช่แต่ว่าอันเนี้ยมันเล่นติดแบบติดขอบของไอ้ตรงเนี้ยเป๊ะๆเลย โห ถือว่าเป็นที่สุดจริงๆสำหรับอันนี้ เอ้าหักเลยหรือยังไงอะ เอากูไม่ทันซื้อหักแล้ว อ๋อ แค่หลุด ดูดิ ชิ้นส่วนมันแบบว่า <laughs> อ่อนแอปวกเปียก สมแล้วที่เป็น Optimus Prime โออีโออีอาอูอา นะฮะเนาะเดี๋ยวไอตัวนี้เดี๋ยวผมค่อยทำเป็นคลิปอันนี้ให้พวกคุณดูอีกรอบนึงแล้วกันคลิปแปลงร่างเนาะวันนี้ก็เอาเป็นแบบว่ารีวิวแบบคร่าวๆไปก่อนผมโอ้ย ดูดิหลุดง่ายจังเลยอ่ะ หลุดง่ายมากอ่ะ เป็นตัวหนึ่งที่รายละเอียดเยอะดีนะฮะแต่ว่า นั่นแหละ มันค่อนข้างแบบว่าหลุดง่ายชิ้นส่วนหลุดง่ายมันค่อนข้างหลวมอ่ะมีจุดที่แบบว่าไม่ประกบกันอย่างไอ้ตรงเนี้ย เนี่ยดูสิต่อให้หนีบยังไงก็แบบหลุดออกมา แล้วก็ยังมีจุดที่แบบว่าเป็นแบบไอเนี้ยไอหน้าตาตรงเนี้ย โอ้400กว่าคุ้มไหม ถ้าซื้อเอามาแบบประดับสวยๆผมว่าก็โอเคไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น แต่ว่า <laughs> ขั้นตอนการแปลงร่างเนาะคือผมเพิ่งเคยเจออาจจะเป็นว่าผมยังไม่ชินก็ได้มันก็เลยว่าดูยุ่งยากไปหน่อย นะฮะแล้วก็ในส่วนที่เหลือเนาะมันจะเป็นของอุปกรณ์ที่ มันเหลือ แบบเหลือๆเลยก็จะมีพวกดาบอันนี้จะมีแต่ดาบอย่างเดียวแล้วก็ชิ้นส่วนตรงนี้นะครับผมจะเป็นชิ้นส่วนที่ถอดออกมาได้นะจะเป็นแพ็ค backpack เอ้ยไม่ใช่ backpack six pack ของ Optimus นะฮะแล้วก็ในส่วนอันนี้เนี่ยผมไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรผมไม่รู้ว่ามันติดยังไงด้วยแต่ว่าเดี๋ยวจะลองหาวิธีดูนะครับ โอเคนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้ ไม่คิดไม่ฝันเลยเว้ยว่ากูจะมาเล่นอะไรอย่างนี้เพราะว่าที่ผมซื้อสะสม เนาะมันค่อนข้างจะแปลงร่างได้ค่อนข้างง่ายกว่านี้ไม่ได้คิดว่าจะเจออันที่แบบรายละเอียดเยอะขนาดนี้ นะฮะสำหรับตัวของแบรนด์Baiwei เนาะรู้สึกเหมือนตัวนี้จะเป็น Optimus ไม่รู้สิเวอร์ชันเก่ามั้งหรือเวอร์ชันใหม่ก็ไม่รู้ผมก็ดูไม่เป็นเหมือนกันเพราะเข้าไปดูจากใน YouTube เมื่อกี้ก็เห็นมีหลายเวอร์ชันมากๆเลย นะฮะ โอเคนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยขอบคุณมาก โอ้ Putang ina mo Puta ina mo นี่คือ Optimus Prime โอ้เอะ